สมมติสมมติตบเบาๆตบหลอกๆเลยนะ สมมติรับรักแล้วอันนี้คนดูนะ คนดูดูนะ อันนี้คือตบหลอกนี่น่ะ fake ไหม ยืนอยู่แล้วก็ยืนอยู่แล้วก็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  เห็นป่ะ
ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบลงง่ายๆสำหรับประเด็นดราม่าของนักแสดงสาวตัวแม่ฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงอย่างแอนทองประสม กับกรณีตบหน้าดีเจนุ้ยกลางงานอีเวนต์จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในโลกโซเชียล ถึงเรื่องความเหมาะสมและการให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน ต่อมาดีเจนุ้ยออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยกล่าวว่าเรื่องดังกล่าวไม่ได้มีอะไร เป็นเพียงการเล่นกันเท่านั้น
จริงๆขอบคุณขอบคุณก่อนคนที่ส่งข้อความมาเป็นห่วงเราอะต้องขอบคุณเขาก่อนนะที่แบบเป็นห่วงเรา แต่เรื่องที่จะอธิบายคือมันมันไม่ได้มีอะไรนุ้ยกับพี่แอนอะ คือเรื่องมันจบบนเวทีเลย แล้วก็มันเหมือนเป็นแบบ moment ที่เรารู้อยู่แล้วว่า พี่แอนอะเขาปูเรื่องมาแล้วว่าเขาจะเล่นกับเราแบบไหนใช่ไหมฮะแล้วก็เราคิดในหัวอยู่แล้วว่า มันต้องมีช็อตที่ต้องปึ๊บแน่ๆอันนี้คือคิดในหัวแล้ว มันก็เลยไม่ได้ตกใจมาก เจ็บไหม ก็แดง <laughs> ก็คือมันก็ดังอ่ะ แล้วมันก็เพิ่งไปดูคลิปก็คือหน้าสั่นเลยอ่ะ
ส่วนทางด้านนักแสดงสาวแพทริเซียผู้อยู่ในเหตุการณ์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยเช่นกัน โดยเธอยอมรับว่าตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นดราม่า
เออเห็นผ่านๆ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องขนาดนี้
เออ เป็นไงบ้างตกใจไหม
โอ้ ตกใจที่เป็นดราม่าค่ะ ตกใจตั้งแต่มันเกิดขึ้นแล้ว เพราะมันแบบเฮ้ยพี่แอนแต่เอาจริงๆหนูรู้ว่าเขาสนิทกันมาก มันเลยมันไม่ควรเป็นเรื่องอะ
เออ
หนูเสมือนเป็นคนดูท่านหนึ่งแบบว่าโหพี่แอนแบบ เราก็คือโชโชคดีที่ situation ณตอนงานอะมันขำๆมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ ใครไม่โอเค เราก็เห็นแล้วว่า intention พี่แอนมันก็ไม่ได้หวังร้ายอะไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็โอเค
เออ รู้สึกไงกลายเป็นดราม่าใหญ่โต
รู้สึกว่า ว้าว เป็นดราม่าได้ยังไงก่อน <laughs> ใช่ แล้วก็นี่แหละค่ะ บางทีเราเห็นแค่เวลาเราอยู่แบบในเน็ตเนอะเราก็อาจจะเห็นแค่ แบบคลิปสั้นๆ หรือ part สั้นๆ ของเหตุการณ์ทั้งหมด แล้วมันก็อาจจะทำให้ตีความได้หลาย ๆ แบบ
อืม ได้คุยกับพี่แอนไหมพี่
ไม่ได้คุยกับเขาหนูเชื่อว่าแม่ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว อืมใช่
เออ
คือเอาจริงๆนะ intention ต่างทุกคนคือแบบรู้ว่ามันเป็นเรื่องตลกของเขาอะเขาไม่ได้แบบคิดร้ายหรืออะไรเลย
แม้ว่าดีเจนุ้ยและสาวแพทริเซียจะออกมายืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเรื่องดังกล่าวไม่ได้มีอะไรอย่างแน่นอน แต่ชาวเน็ตหลายคนก็ยังคงไม่พอใจ เดินหน้าขุดวีรกรรมของสาวแอนออกมาแฉอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมของเธอที่เคยปฏิบัติกับคนทั่วไป รวมถึงบทสัมภาษณ์ในรายการต่างๆของเธอ หรือนักแสดงที่เคยทำงานร่วมกับเธอ จนทำให้ตอนนี้ แฮชแท็ก แอนทองประสมติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามเราคงต้องรอให้สาวแอนออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองต่อไป